มื้อนี้ครับเส้นทันล็อกมันพัง เวลาเราขับไปนี่มันเปิดประตูออกนะครับเดี๋ยวตรงนี้ มันก็สิอยู่ตรงนี้นะครับเส้นทันล็อกมันอยู่ในนี้ เป็นรีโมทผมมางออกแล้วมัน มีมดเข่านะครับ เต็มเลย นะ อ่ะเจอละไขควง เอาเราก็มาเบิ่ง นะครับมันจะมีน็อตอยู่สามตัวถอดออกเก็บง่ายๆครับเฮ็ดเองก็ได้หนึ่ง สองนี่อยู่มือหมุนนี่ ตัวที่สามอยู่ อยู่ไสล่ะ ตัวที่สามอยู่อยู่ไสวะอ๋อนี่อยู่นี่ นะครับลืมอ่ะเราก็ถอดออก หลังจากนั้นนะครับ เราก็แกะมันนี่ออกนี่ ค่อยๆแกะออก เดี๋ยวมันสิแตกนี่ แล้วมันก็จะมีปลั๊กอยู่นี่ครับปลั๊กอยู่นี่ อันหนึ่ง มีปลั๊กอยู่นี่อันหนึ่ง ถอดออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่มแกะมาจากข้างล่างโอเค แกะจากข้างล่าง แกะตรงนี้นะครับข้างล่างนี่ มันมีหมุนสอดเขาอยู่นี่งัดออกครับ สอดเข้าไป ผมตั้งกล้องไว้นี่ งัดตรงนี้ออก งัดออกงัดขึ้นอ้อมมันออกมัน หลังจากนั้นครับเอากระจกขึ้นสุดครับ ปึ๊บ มันก็จะมี สายสลิงนี่ครับก็ถอดออก บ่ยากครับ เรามีสายไฟนี่สายไฟนี่สิถอดยากหน่อยนึง เพราะว่ามันแน่น แล้วนอกล็อกจิ้มล็อกมันหลุด อืม ถอดเลยครับตัวนี้ ตัวนี้มันก็จะ ตัวงางล็อกมันครับงาง ตัวนี้ตัวล็อก นี่บ่เป็นหยังครับ ฝากำลังมา นี่ สายตัวนี้จะเป็น สายล็อกครับสายตัวนี้จะเป็นสายดึงเปิดปิดประตู นี่ครับเส้นทางล็อกไม่ยุ่งนี่นี่ เขาก็ดึงปลั๊กตัวนี้ออกมาครับ ดึงออกมา นี่ง่ายๆนะครับ แล้วก็เปิดถุงพลาสติกห่อไว้นี่ออก นี่แหละครับอย่าให้มดเขาเป็นเด็ดขาดเลยมึง เพราะว่ามัน มันไปเจาะสายไฟครับ แล้วก็ห้างเสีย เสียเงินอีกสั่งของมาหมดนี่พันพันหนึ่งค่าส่งนะครับเราก็ถอดตัวนี้ออกน็อตตัวนี้ตัวนี้ มันล็อกประกับกระจกตัวนี้ไว้นะครับ ถอดน็อตตัวนี้กับน็อตตัวนี้ออก มันก็สิหลุดลงมานี่ แล้วก็ถอดน็อตสามตัวนี้ออก มันก็สิออกมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดให้เบิ่งนี่ครับ อันนี้ก็ถอดออกมาแล้วนะครับ ถอดมาแล้วมันก็จะเป็นจั่งซี้นะ นี่เขาเรียกว่าเส้นทันล็อก ล็อกเส้นทันผู้ใดไปล็อกเส้นทันเนาะ อ่ะ อันนี้จะมาแกะกล่องกับของมาเมื่อกี้นี่นะครับ เพื่อของเลยอืมบ่ชัดบ่ชัดเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับนี่ของแกะของใหม่ครับแกะถูกรุ่นไหมโอ้เขียวเขียวเขียวนี่ครับของใหม่ไททันสิบห้านี่ครับ นี่ของใหม่ นี่ของเก่า คือกันบ่เนี่ยคือกันอยู่ <laughs> เงือดไหล นี่เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ของใหม่ ของใหม่คันได้ของใหม่เดี๋ยวเพิ่นดีครับพูดแล้ว เอาสิไปใส่ครับ ใส่ตัวนี้ก่อนครับ ใส่เข้านี่ แล้วมันก็จะมีเดือยอยู่นี่นะครับ ใส่แล้วก็ล็อก แล้วก็ประกอบขึ้น เสียบสายไฟ โอเคครับ อันนะครับ ก่อนสิประกอบฝาข้างนี่นะครับ เราก็ลองก่อนนะครับ ลองก่อน ปิดประตูลองมึงก่อนนะครับ ว่ามันสิ อ่า นี่คือสายเปิดนี่ครับ สายฟ้า ปิดแห้งๆตึมอันนี้คือสายล็อกครับนี่เส้นทันล็อก นี่ ถ้ามันเห็นสีแสดงว่าผ่านครับ นี่ อันนี้คือล็อกไว้แล้วนะกดลงล็อกไปปุ๊บ ถ้าเราดึงตัวนี้ออกปุ๊บ อ่า แสดงว่าผ่านกระท่อนี่ล็อกไว้ครับ อันนี้เปิดออกปุ๊บนะครับ ลองเปิดประตูเบิ่งนะเห็นไหมครับ แล้วเราก็ประกอบเขาขึ้นนะครับซ้ำนี่นะครับซ่อม ไปอยู่ห้างนี่ เอ่อ ซ่อม ค่าอะไรพันหนึ่งก็คิด ค่าภาษีไปอีกห้าร้อยจั่งซี้นะครับ ค่าช่างอีกต่างหากมันก็ ซ่อมเองก็ ดีครับบ่ เปลืองเงิน ถ้าซ่อมเป็นนี่เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ซ่อมเป็นนะครับเซ็นทรัลล็อกพังโอเคสวัสดีครับ